กองบิน สี่หนึ่ง จัดให้มีการเยี่ยมญาติทหารใหม่ในรุ่นปีที่ สองห้าหกสาม ผลัดที่ หนึ่ง ที่ภายในกองบิน สี่หนึ่ง นาวาอากาศเอกธรรมศักดิ์ หมั่นทน รองผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง และนาวาอากาศโทสุรเกียรติ เกตานนท์ ผู้บังคับกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่หนึ่ง ได้ร่วมกันตรวจเยี่ยมญาติทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่หนึ่ง เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจของทหารกองประจำการกองบิน สี่หนึ่ง โดยผู้ปกครองและญาติทหารใหม่เข้าเยี่ยม ณ กองพันทหารอากาศโยธิน กองบิน สี่หนึ่ง ที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น โดยทางกองบิน สี่หนึ่ง ได้ดูแลทุกท่านเสมือนญาติมิตร วลิศลา ทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน